เอาจริงๆ เจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศทั้งสองประเทศเนี่ยพยายามปักปันเขตแดนในการเจรจากันอยู่มาโดยตลอด แต่ว่านายใหญ่สูงสุดของกัมพูชาที่นู่นใช้ Facebook เหมือนกับทรัมป์ใช้ Truth Social แล้วพอซัดทีนะฮะผู้นำของประเทศอื่นนั่งอึ้งปัญหาในรอบนี้คือฮุนเซนเนี่ยอยากได้นู่นอยากได้นี่ที่เสริมเข้ามา ที่มันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับการปักปันเขตแดน คือจู่ๆก็ส่งทหารแล้วก็รุกเข้ามา พอทางการไทยท้วงติงกลับไปก็ไม่พอใจ พอเสริมกำลังแล้วเราปรับด่านว่าจะเปิดปิดในเวลาที่ไม่ใช่ 24 ชั่วโมง เมื่อเป็นเช่นนั้นฮุนเซนก็ไม่พอใจพอไม่พอใจก็ซัดเรากลับมาอีกทีว่าเฮ้ยถ้าเป็นเช่นนั้นก็เดี๋ยวกัมพูชาจะปิดด่านหมดเลย ไทยเนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยกับพลเมืองชาวกัมพูชา แต่ว่าฮุนเซนเนี่ยบิดตลอดแล้วก็ปั่นเหมือนกับว่าเราเกลียดชาวกัมพูชาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทหารฝั่งไทย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เอาจริง ๆ แล้ววิธีการรับมืออย่างละมุนละม่อมของทางการทูตแบบไทยแบบสุภาพบุรุษ และปัญหาไม่ได้อยู่ที่แม้กระทั่งคนซึ่งมานั่งเจรจาเรื่องปักปันเขตแดน JBC เนี่ยเขาคุยกันมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็เดินหน้าปักปันเขตแดนของเขาอะไรกันก็ทำไป ปัญหาคือฮุนเซนอยากได้นู่นได้นี่ ดึงซีนเข้าไปที่ตนเอง ซัดมาที่ไทยด่ามาที่อินฟลูเหมือนกับว่าตนเองเป็นผู้นำประเทศไทยด้วยอะไรประมาณนี้ปัญหาทั้งหมดนี้มันมากับความที่ฮุนเซนต้องการบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งต้องการโชว์ให้เห็นว่าเขาเหนือกว่าไทย ซึ่งถ้าเขาต้องการสิ่งนี้เนี่ยเขาก็คงจะไปควานหาที่ศาล ICJ ซึ่งจะเป็นการคว้าน้ำเหลวกลับมา
ผมเข้าประชุม JBC เนี่ยวันที่
ท่านทูตประสาทวินิจฉัยนะครับซึ่งเป็นอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญในฐานะประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาก็คือในฐานะประธาน JBC ฝ่ายไทยเนี่ยนะแถลงผล
5 นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ นะครับ วันที่ 13 ในการประชุม ที่เขตปี 2551
การประชุมนะครับซึ่งอันนี้เป็นรายละเอียดของการทำงานของระดับเจ้าหน้าที่ในการสนทนากัน แต่ว่ามันถูกกลบโดยท่าทีของสมเด็จฮุนเซนหมดเลย คือสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นอำนาจที่สูงสุดในประเทศกัมพูชา และเมื่อสมเด็จฮุนเซนพูดอะไรออกมาเนี่ยมันกลายมาเป็นนโยบายโดยทันที และต่อให้มันมีความคืบหน้าในการเจรจาในระดับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการที่ JBC ซึ่งเขาอุตส่าห์เจรจาเกี่ยวกับการปักปันเขตแดน ซึ่งมันก็มีมาอย่างต่อเนื่องหลายยุคหลายสมัยเป็น10 ปีเนี่ยพอถึงเวลาพอฮุนเซนพูดกลบโดยที่ขู่เรื่องต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการปิดด่านหรือขู่มาที่อินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดนั้นกินพื้นที่ในข่าวไปเลยทั้งที่เนื้อหาในการเจรจาเนี่ยมันมีที่ได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาถึงแม้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่กัมพูชาส่งประเด็นเกี่ยวกับปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาเมืองโต๊ะแล้วก็ปราสาทตาควายแล้วก็ช่องบกไปที่ศาล ICJ
ทั้งนี้ในฐานะประธาน
เมื่อวานนี้ท่านทูตประสาทเนี่ยอธิบายขั้นตอนในการทำงานของที่ประชุม JBC ว่ามี 5 ขั้นตอนในการทำงานโดยขั้นตอนแรกคือการไปตรวจหาหลักเขตที่ปักไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ก็ ทำโครงการผมเนี่ยการประชุมเมื่อวานเนี่ย ราบรื่นที่สุดที่ผมเคยเจอ ในการทำ แต่ก่อนทะเลาะกันใหญ่
6 เมื่อปี
แต่ว่า
2462 ถึง
ก็ทุกครั้งก็
2563 มีการปักเขตไว้
การที่หา
74 หลัก ซึ่งทำสำเร็จไปแล้วตั้งแต่ปี 61เห็นชอบแล้ว
ข้อประนีประนอมกันหาทางที่ทำงานต่อกันให้ได้
45 หลักอีก 29 หลักเนี่ยเห็นต่างกันซึ่งก็จะต้องมีการคุยกันต่อไปเสร็จแล้วก็มีขั้นตอนที่
ครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับใน เจ้าที่เทคนิคนะครับ
2 ก็คือการบินถ่ายภาพทางอากาศ
ก่อนจะลงไปในรายละเอียดนะครับ
ซึ่งทางกัมพูชาเขาเสนอว่าต้องหาหลักเขตเก่าที่ปักไว้ตั้งแต่รัชกาลที่ 6 ซึ่งทางไทยก็บอกว่าไม่พอโดยจุดประสงค์ของทางการไทยคือต้องการทำเหมือนกับมาเลเซีย
พูดไปอาจจะสับสนนะครับ ผมขออนุญาตพูดว่า อธิบายขั้นตอนการทำงานในที่4นะครับที่กันไว้ 6นะครับ
คือต้องการเห็นเขตแดนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แล้วผม ตอนทำงาน
เพื่อประโยชน์ของประชาชน จึงให้มีการปักไหล่เขตเพิ่ม
มัน 5 ขั้นตอนนะครับ
ซึ่งจะต้องมีการบินถ่ายภาพทางอากาศเพื่อทำแผนที่หรือเป็น photo map ขึ้นมา
5 ขั้นตอนนี้เขียนแล้วเนี่ยมัน 1 2 3 4 5 นะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีขั้นตอนที่ 4 ที่ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันว่าจะเดินสำรวจแนวทางไหนดีสันเขาอันไหน
1 2 3 4 5 เนี่ยนะแต่ไม่ใช่ว่าทำ
ถ้าเห็นว่าสันเขาต่างกันก็เดินทั้งสองแนวก็ลากเพื่อเป็นคู่มือให้กับเจ้าหน้าที่
1แล้วก็2 3 4 5 มันมี2
ขั้นตอนที่ 4 คือส่งเจ้าหน้าที่ลงไปทำงานถ้าเห็นพ้องตรงกันก็จะปักเขตขึ้นมาเพิ่มทำหลักเขตใหม่ให้ดีขึ้น
แทร็กแรก ดัง
ขั้นตอนที่ 5 คือนำข้อมูลมาประชุมเพื่อเห็นชอบ และทำแผนที่ฉบับใหม่อย่างเป็นทางการทำแทนแผนที่เดิมที่เคยจัดทำโดยฝรั่งเศสขั้นตอนทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนที่เอาจริง
แรกเลยนะครับ
ๆ แล้วเนี่ยทำมาอย่างต่อเนื่อง
ก็คือการ
และมีความคืบหน้ามาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อย
ปักไว้สมัยรัชกาลที่
ผมอธิบายทั้งหมดนี้ให้เห็นว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นในรอบนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่มัน work ในการปักปันเขตแดนร่วมกัน ที่ตั้งใจทำงานร่วมกันด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ ปัญหาในรอบนี้คือฮุนเซนเนี่ยอยากได้นู่นอยากได้นี่ที่เสริมเข้ามา ที่มันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับการปักปันเขตแดน คือจู่ๆก็ส่งทหารแล้วก็รุกเข้ามา พอทางการไทยท้วงติงกลับไปก็ไม่พอใจ พอเสริมกำลังแล้วเราปรับด่านว่าจะเปิดปิดในเวลาที่ไม่ใช่ 24 ชั่วโมง คืออาจจะเปิด 8 โมงถึง 4 โมง หรือ 9 โมงถึง 3 โมง ก็แล้วแต่แต่ว่าการปรับเวลาในการเปิดปิดด่านมันเป็นสิทธิ์ของฝั่งไทย ที่จะทำตามสถานการณ์ แต่เมื่อเป็นเช่นนั้นฮุนเซนก็ไม่พอใจ พอไม่พอใจก็ซัดเรากลับมาอีกทีว่าเฮ้ยถ้าเป็นเช่นนั้นก็เดี๋ยวกัมพูชาจะปิดด่านหมดเลย ไม่ให้มีการส่งสินค้าเข้าไปในกัมพูชา ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็ทำให้ชาวกัมพูชาเดือดร้อน ประเด็นซึ่งเป็นปัญหาคือทุกอย่างซึ่งเป็นคำพูดโดยวาจาจากฮุนเซนในการสวดมาที่รัฐบาลไทยทั้งที่นายกไทยมีมารยาทอย่างมาก นายกไทยมีมารยาทและเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ที่จะเริ่มที่จะแบบคือกล้าวให้เห็นซึ่งเป็นมาดของคุณนุ้งอิง
ก็ในเรื่องของ ICJ นะคะในเรื่องของศาลโลกนะคะ เราก็ประเทศไทยก็คือไม่ยอมรับนะคะ
ซึ่งผมรอมาเป็นเวลาสัปดาห์หนึ่งที่ดีมาก
ในเรื่องของศาลโลกนะคะแต่ว่ามันกระทบ
เมื่อวานนี้คือครั้งแรกนะครับที่ออกมาแถลงข่าวร่วมแล้วคนอื่นซึ่งอยู่ล้อมรอบเนี่ยดูชัดเจนว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาลุคของคุณแพทองธารเมื่อวานนี้
แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงให้มีการปิดด่าน เราปรับเวลา ในการเข้าออก ของคนและสินค้า นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและ
คือลุคของนายกเมื่อวานนี้ใช่บุคลิกคุณแพทองธารเมื่อวานนี้คือต้องเก็บไว้เลยคือต้อง freeze frame ไว้เลยเมื่อวานนี้
ดิฉันเองทั้งหมดนะคะให้ทุกประเทศได้รับทราบ ว่าทูตคือ ทูตต่างประเทศ ทั้งหมดที่มาอยู่ในไทยนะคะ
ทั้งน้ำเสียงทั้งวาทกรรมทั้งคำพูดที่ใช้รวมทั้งท่าทีเมื่อวานนี้ perfect
เดี๋ยวจะเชิญมาประชุมบ่ายนี้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นคนจัดนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศเองได้คนไทยประเทศไทยนายกรัฐมนตรีกองทัพ
คุณอุ๊งอิ๊งต้องรักษามาดแบบเมื่อวานนี้ภาษาด้วยน้ำเสียงด้วยเมื่อวานนี้ใช่หลายคนชม
ที่ประชุมวันนี้เนี่ย เห็นตรงกันนะคะเห็นตรงกันในทุกๆส่วน
คือมันใช้เวลานะสำหรับคนคนหนึ่งอ่ะกว่า moment ของตนเองจะเปิดโอกาสให้แสดงความเป็นผู้นำเมื่อวานนี้มาดนี้เมื่อวานนี้ใช่เลย หามาดนั้นอีกน้ำเสียงนั้นอีก และวาทกรรมแบบเมื่อวานนี้ สะท้อนความไม่กลัวฮุนเซน นั่นน่ะแหละที่คนไทยต้องการจากนายกไทย ไม่ว่าจะนามสกุลอะไร นี่คือประเด็น แต่ประเด็นก็คือว่าทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทหารฝั่งไทย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เอาจริง ๆ แล้ววิธีการรับมืออย่างละมุนละม่อมของทางการทูตแบบไทยแบบสุภาพบุรุษ และปัญหาไม่ได้อยู่ที่แม้กระทั่งคนซึ่งมานั่งเจรจาเรื่องปักปันเขตแดน JBC เนี่ยเขาคุยกันมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็เดินหน้าปักปันเขตแดนของเขาอะไรกันก็ทำไป ปัญหาคือฮุนเซนอยากได้นู่นได้นี่ แล้วก็ดึงซีนเข้าไปที่ตนเอง ซัดมาที่ไทย ด่ามาที่อินฟลู เหมือนกับว่าตนเองเป็นผู้นำประเทศไทยด้วยอะไรประมาณนี้ซึ่งมันไม่ค่อยมีนะฮะ ผู้นำประเทศอื่นเนี่ยสวดมาที่อินฟลูเอนเซอร์ในอีกประเทศหนึ่งไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้นะฮะ ในมาตรฐานของประเทศอื่น ๆ ส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่เคยเห็น อันนี้เป็นอะไรซึ่งไม่ธรรมดา มันเป็นการเหมือนกับว่ามันเป็นการแสดงบารมีข้ามชาติ ไอการที่สื่อมวลชนในประเทศหนึ่งวิจารณ์ผู้นำอีกประเทศหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าการที่เบอร์หนึ่งของอีกประเทศหนึ่งเนี่ยสวดข้ามมาถึงสื่อของอีกประเทศหนึ่งอันนี้ไม่ปกติฮะเพิ่งเคยเห็นก็รอบนี้ มันก็แปลกดีเหมือนกัน มันก็สนุกดีนะในมุมหนึ่งแต่ว่ามันแปลกนะฮะ อย่างไรก็ดีผมกำลังจะบอกว่าปัญหาทั้งหมดนี้มันมากับความที่ฮุนเซนต้องการบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งต้องการโชว์ให้เห็นว่าเขาเหนือกว่าไทย ซึ่งถ้าเขาต้องการสิ่งนี้เนี่ยเขาก็คงจะไปควานหาที่ศาล ICJ แล้วก็จะเป็นการไปควานหาที่ศาล ICJ ซึ่งจะเป็นการคว้าน้ำเหลวกลับมา เพราะว่าศาล ICJ ก็จะไม่รับเรื่องนั้นไว้พิจารณา คือมันไม่มีวันที่ศาล ICJ จะมานั่งวินิจฉัยคดี ที่ฝ่ายไทยไม่ได้ไปมีส่วนร่วมเลย ไม่ได้มีตัวแทนที่จะไปมีส่วนร่วมเลยในการวินิจฉัยเนี่ยศาล ICJ เขาไม่มานั่งพิจารณาคดีลับหลังนะฮะ คือมันไม่ใช่ศาลในประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วก็ดำเนินคดีกับใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่มารายงานตัวต่อศาล ประเทศไทยไม่ได้มีหน้าที่ไปรายงานตัวต่อศาล เพราะฉะนั้น filing ที่ไปโผล่ที่ ICJ จากทางกัมพูชา มันก็จะเป็น filing เฉยๆ มันเป็นการไฟล์กระดาษเอกสารขึ้นไปที่ทางนู้นก็จะโยนกลับมา หรือไม่ก็เก็บเข้าใส่ลิ้นชัก มันมีงานซึ่งทำได้โดยใช้ JBC ในการปักปันเขตแดนร่วมกัน ทูตประสาทเขาบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยประธาน JBC เห็นชอบในเรื่องหลักเขต 45 หลักจาก 74 หลัก ที่เหลืออีก 29 หลักเนี่ยต้องเจรจากันต่อไป
มีการปรับเขตมาแล้วนะ
ซึ่งถ้ากัมพูชาอยากที่จะลดปัญหาระหว่างสองประเทศลงในเรื่องข้อพิพาทบริเวณชายแดนเนี่ยก็ต้องปักปันให้จบไอ้ 29 หลักที่เหลือก็ต้องเจรจากันต่อไป
14 หลัก อันนี้ก็ 73 73 นะตอนนี้หลักเขตที่ 22 ปีนะครับ แรกเลยจริงๆเราทำมาปี ก่อนนั้น 10 ปีเนี่ยมัน
มันมีงานที่ต้องทำมีงานของกระทรวงต่างประเทศของทั้งสองประเทศที่ต้องทำแทนที่จะใช้เครื่องบินถ่ายภาพทางอากาศ
เรา ปักไม้ไว้ปักไม้ไว้ พอ 11
อาจจะใช้เทคนิคซึ่งเป็น light detection and ranging นะฮะหรือ LiDAR ที่เป็นการใช้โดรนติดกล้องแล้วก็ยิงเลเซอร์ลงไปซึ่งจะทำให้การดำเนินการรวดเร็วยิ่งขึ้นและแม่นยำทางเจ้าหน้าที่
ก็จะได้ยินข่าวออกมานะครับ อันนั้นทำ 2462 เดียว อันนั้นทำเป็น 4หลักเห็นว่า หลักมันเป็น ตรงนี้แล้วที่วิ73 หลักจริง สี่เล็กๆ
ก็จะตกลงกันในเรื่องรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้เช่นประเภทของโดรนที่จะใช้ใช้บินสูงเท่าไหร่ความถี่เป็นอย่างไร
อันนี้ ขั้นตอนที่1นะครับ ทำเสร็จไปแล้วตั้งแต่กรรม
แนวทางเดินสำรวจเพื่อส่งชุดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจในพื้นที่รวมถึงค่าใช้จ่าย
7นะครับ ในการค้นหานะครับ
ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการแบ่งกันนะครับก็ร่วมกันทำท่านทูตประสาทบอกว่าแม้ว่าจะเห็นขอบเขต 45 หลักแล้ว
ชอบไปแล้วเนี่ย 45 หลักนะครับ มี 29 หลักเนี่ย ต่างกันในการ
ยังไม่สามารถส่งชุดสำรวจไปได้เลยทันทีเนื่องจากยังไม่ได้มีคำแนะนำทางเทคนิคและต้องมี LiDAR เพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดเงื่อนไขของงาน
แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งเนี่ย การบินถ่ายภาพทางอากาศ อีกครั้งหนึ่งตอน เสนอว่า ต้องหาหลักเขตเก่าที่
นะก็ต้องมี TOR พูดง่ายๆต้องมีระบบ LiDAR และ Technical Instruction ที่สอดคล้องกับ Terms of Reference นะของงานชิ้นนี้ซึ่งจะทำร่วมกัน แล้วก็มีประเด็นเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นะฮะในห้วงการประชุมมีการประชุมเล็กๆด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการประชุมที่ให้ประเด็นที่มีการพูดคุยเนี่ยแยกออกไปโดยที่เป็น Four Eyes Meeting ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องซึ่งทูตประสาทเนี่ยไปทำงานมาแล้วก็เอารายละเอียดมาค่อยๆ เล่าให้เราฟังทูตประสาทอธิบายภาพรวมค่อนข้างเร็ว เป็นคนพูดจาเร็ว แล้วก็เมื่อวานนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมสามารถจับประเด็นเข้าใจได้ทุกเรื่องหรือไม่ ผมคิดว่าหลายคนฟังแถลงข่าวสับสนเล็กน้อยในช่วงที่คุณประสาทพูด แต่ว่าผมคิดว่าประเด็นใหญ่ซึ่งสำคัญก็คือว่ามันมีงานที่กระทรวงต่างประเทศทั้งสองประเทศเขาตั้งใจทำเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ในการปักปันเขตแดนในการเจรจาเพื่อหาข้อยุติในพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อที่จะอัปเดตนะโดยการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ รวมทั้ง LiDAR ด้วย แล้วก็ท่านทูตก็ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องเขตแดนกับมาเลเซีย ซึ่งมีระยะทาง 556 กิโลเมตร ใช้เวลา 12 ปีสำหรับกัมพูชามีระยะทาง 800 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 15-20 ปี ซึ่งมันทำได้ถ้าเกิดผู้นำของกัมพูชาไม่มาหาเรื่องหาราวแบบที่ทำอยู่ณเวลานี้ แต่ความคืบหน้านี้มันถูกคล้ายๆบ่อนทำลายลงโดยท่าทีของการไม่แสดงมารยาททางการทูตแบบที่ควรจากผู้นำสูงสุดของรัฐบาลกัมพูชาและนั่นก็คือฮุนเซน เมื่อวานนี้ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศนะฮะและผู้ซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงต่างประเทศ คุณนิกรเดชพลังกูล ก็บอกว่าการเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีจะไม่ใช้การยื่นคำขาดต่อกันหรือ ultimatum โดยไม่ได้มีการหารือเพื่อหาทางออกอย่างสร้างสรรค์ร่วมกัน ผลกระทบของมาตรการดังกล่าวจะมีผลเสียต่อประชาชนทั้งสองฝ่าย อันนี้แน่นอนเป็นประเด็นซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการปิดด่านสื่อก็ไปถามท่าทีของฮุนเซนท่านอธิบดีกรมสารนิเทศก็บอกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทยยึดถือผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนมาโดยตลอด จะเห็นได้ว่ามาตรการของไทยที่ผ่านมาเป็นการตอบโต้ระดับรัฐบาล ไม่มีเป้าหมายโจมตีประชาชน คือไทยไม่มีเป้าหมายโจมตีประชาชนชาวกัมพูชา แต่ว่าฮุนเซนใส่ความรัฐบาลไทยว่าจะปล่อยให้มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น เอาจริง ๆ แล้วแรงงานกัมพูชาเขาชอบอยู่เมืองไทยมากกว่ากัมพูชาด้วยซ้ำเพราะว่าเรา treat เขาดี รายได้ที่นี่ก็ดี ละครก็สนุก แล้วไม่ใช่ว่าละครไทยสนุกนะฮะ ผมคิดว่าละครไทยสนุกกว่าละครกัมพูชา ซึ่งเกิดมาผมไม่เคยดูละครกัมพูชา แต่ละครไทยโดยรวมนะฮะก็งั้นๆ มันก็สู้กับละครเกาหลีไม่ได้ ของเราก็ไม่ได้ดีนักดีหนาหรอก แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างน้อยเวลาคุณอยู่เนี่ยคุณดูละครไทยได้ คุณทำงานในโรงงาน รายได้คุณก็ดี อาหารการกินก็อร่อย ดนตรีก็ไพเราะ ประเด็นก็คือว่าไทยเนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลยกับพลเมืองชาวกัมพูชา แต่ว่าฮุนเซนเนี่ยบิดตลอดแล้วก็ปั่นปั่นเหมือนกับว่าเราเกลียดชาวกัมพูชา ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศบอกว่าแนวทางในการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียหรือว่าไม่ใช่ช่องทางอย่างเป็นทางการ การยื่นคำขาดหรือใช้อัลติเมทัมต่อกัน ข้อความที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดระดับประชาชนนั้นสะท้อนถึงความที่ทางกัมพูชาขาดความตั้งใจในการใช้กลไกทวิภาคี ผมเสริมท่านทูตนิดหนึ่งคือจริง ๆ แล้วเนี่ยกัมพูชาเขาไม่ได้ขาดความตั้งใจในการใช้ การสื่อสารทางการทูตแบบทวิภาคี บังเอิญนายใหญ่ที่สุดของเขาที่นู่นก็คือฮุนเซนเนี่ยขาดวินัยในส่วนนี้คือพูดง่ายๆนะผมเทียบให้เห็นชัดๆเลยฮุนเซนคือทรัมป์เพราะว่าทีมงานกระทรวงต่างประเทศสหรัฐทีมงานกระทรวงกลาโหมเขาทำเรื่องเยอะแยะมากมายตามกลไกกติกาทางการทูตและทางกฎหมายต่างๆ นานาระหว่างประเทศทั้งหมดเสร็จแล้วจู่ๆพอทรัมป์จะเปิดประเด็นแล้วอยากจะด่าใครหรือจะถล่มใครหรือจะสร้างนโยบายใหม่เนี่ยทรัมป์ก็จะหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ Truth Social มันไม่น่าเชื่อแต่ว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยซึ่งยิ่งใหญ่มาจากยุคสมัยซึ่งรบกับเขมรแดงในยุคนี้สมเด็จฮุนเซนเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลได้เนี่ยเหมือนกับเป็นทรัมป์อะ Facebook สำหรับฮุนเซนเนี่ยเหมือนทรัมป์ใช้ Truth Social มันไม่น่าเชื่อ แต่ว่าเหมือนกันมาก ก็คือว่ามีความพร้อมในการที่จะบวกกับประเทศอื่น แต่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปบวก คนอื่นเนี่ยเขาพยายามเจรจาหาข้อยุติ ค้าขายใช้ชีวิตกันตามปกติ เอาจริง ๆ เจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศทั้งสองประเทศเนี่ยพยายามปักปันเขตแดนในการเจรจากันอยู่มาโดยตลอด แต่ว่านายใหญ่สูงสุดของกัมพูชาที่นู่นเนี่ยใช้ Facebook เหมือนกับทรัมป์ใช้ Truth Social แล้วพอซัดทีนะฮะผู้นำของประเทศอื่นนั่งอึ้งนะเพราะฉะนั้นมันก็มีความคืบหน้ามันไม่ใช่ไม่มีความคืบหน้า ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศท่านก็บอกด้วยว่าเกี่ยวกับเรื่องการประชุม JBC เนี่ยย้ำว่าความสำเร็จของการประชุม JBC ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล และทำมาอย่างต่อเนื่องกว่า 25 ปีผ่านมา วันนี้ JBC ได้รับความสนใจเป็นพิเศษเพราะสถานการณ์ชายแดนที่เกิดขึ้น ท่านทูตท่านย้ำว่ากลไกทวิภาคี JBC นั้นยังดำเนินการได้อยู่ และมีส่วนลดความตึงเครียดของสถานการณ์นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนในอนาคตโอเค ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ก็เดินหน้าต่อไปนะฮะคือไม่ใช่กอด JBC นะฮะแต่ใช้ JBC เป็นช่องทางในการพูดคุยนะครับ